อีกสองสองทองดำ
เฮ้ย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 โฟกัสโฟกัสโฟกัสเฮ้ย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 ไอ้ลิงโดนโดนโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยมันช่วยมันช่วยมัน อ้าแล้วว้ายเดี๋ยวก่อน เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่ง
ใช้ระวังใช้ระวังตรงใช้ระวัง
อ้า เฮ้ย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 ช่วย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 ยิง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  อ้าอ้า โอ้โอ้ เอ้ยเอ้ย
เตอร์มก
เอ้ย เอ้ย
มก
เอ้ยไอ้เชี่ยแม่งเฮ้ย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 อามตองอามตอง
เฮ้ยเอาตอง
มีฮิวไหม
Go.
มามามาหันตัวอ้าว
ไอ้หนังหมาไอ้พี่
<laughs>
หัวคุยนี่ไอ้ปักห่า
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลิกกูขอโทษกูกดผิด
พี่แต่กูกำลังจะตายพี่ตก
กดผิดกดผิดกดผิดขอโทษ
ดาว
แบบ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 กำลังยิงกระสุนแบบเฉียดตายเลย
ขอโทษ
อย่านะถ้าล้มตาย
smoke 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 แป๊บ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 
ลิกล้มตายนี่ หมดหมดหมดไหมครับหมดไหม
แตกแตกแตก จุ
ยายาอยู่ไหนยาอยู่ไหนกูต้องการยาอย่างตัว
เฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้
เฮ้ย จะกิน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 ไอ้ไอ้เหี้ยแม่งกูโดนรับคอกูรับคอแทนอ่าน
ใช้เลยใช้เลยใช้เลยวันใช้เลยวันใช้เลยวันว้ายใช้เลยใช้เลยใช้เลย ใช้เลย
ตายตายตายเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อามตองอามตองอามตอง
อ๋อตองอ๋อตอง
โอ้โอ้ เข้ามาในบ้านก่อนเข้ามาในบ้านก่อนไอ้ลิกแตกชิบหายแล้วเข้ามาในบ้านก่อนเข้ามาในบ้านก่อน
อ๋อ สุนหมดกระสุนหมด
เชี่ย เชี่ยไม่ใช่เรื่องขำเลยเนี่ยระดับ hard เนี่ย เฮ้ยแล้วใครปาเดี๋ยว <laughs> ชิบหายแล้ว Spit Spit Spit
เฮ้ยกระสุนเฮ้ยไม่เฮ้ยไม่มีกระสุนไม่มีกระสุน
จุลูก เฮ้ยเดี๋ยวแปลกๆละแปลกๆละ
อ๋อนี่สปีดดันไหน
มือมือกองกองตุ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 ง
อ๋อไปเอาปืนกันนั่นนึง
จุลูกตรงนี้มีกระสุน
ขอปืนกัน
มาจุลูก แป๊บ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 
ตอนไหนตอนไหนกระสุนนะ
ตรงพี่ตรงที่พี่อยู่เดี๋ยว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 
นะฮะละ
ตรงที่พี่อยู่เลย ลิกเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเกิด
อ่า
ได้แล้ว
เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเกิดใจเย็นจริง
รอรอคนเปิดประตูอยู่
ต้องรอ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 มันแบบ somebody help
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ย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 เดี๋ยว
ยิงได้
เดินไปเป็น step เลยไหม อุ้ยอุ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยอาร์มตอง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 
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอาร์มตองปาหิน
เฮ้ยกูยิงไม่ได้
เฮ้ยอาร์มตองมา
เฮ้ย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  ให้ให้มามาที่กว้างมาที่กว้างมาที่กว้าง
เฮ้ย
จูลูกเชียร์ละ อุ้ยล็อกอิมอิมบอทไอ้สัตว์
บอดดิบอด
อิมบอทอิมบอท เอ้ยภูมิตัดหน้า <laughs> โอ้โห แม่งไม่ตายอีก เอ้ยเอ้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย
ยายเราไม่ใช่
เออ เอ้ยเชี่ยแม่งเกือบโดนรถ เอ้ย หลบ ช่วยช่วยลิกยัง อ่ะยังนี่หว่าลืมไป
แล้วนี่ตายแล้วเอ้ยเฮ้ยบูมเมอร์บูมเมอร์
อ่าชิด
ไอ้ทำไมเมื่อกี้มันสั่นๆวะ โอเครู้ละเฮ้ยอาร์มตองอาร์มตอง
จุลุก เออตายสักที
เฮ้ยอาร์มตองตายอาร์มตองตาย
นรกแตกเลยอะเฮ้ยเจอลิกแล้ว
เร็วขอประตูเรียกไปจังหวะสามชาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลัง
ช่วยแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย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 ไขข้อประตู Hunter เหรอ เฮ้ยเฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้ ไอ้ภูมิไอ้ภูมิ วิ่งตัดหน้าอีกเลย ภูมิภูมิเออไอ้ภูมิมียานี่หว่าแม่งมึงมึงจะงกไปไหนเนี่ยเอาให้ลิกแล้วกัน
เฮ้ยเอาใช้ตอนเลือดเหลือห้า
อ่ะลิกไปโยนยา ดื่มก่อนดื่มก่อนดื่มดำก่อน
อยากจะพิมพ์แชทบอกเพื่อนมากว่าแชท
แม็กเพนห้าสิบนัด
ใจเย็นนะเราไม่มีอาวุธแรงนะใจเย็นนะ
ซ้ำศพซ้ำศพ
ก็แย่แล้วซ้ำศพ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปจ่อยมันไปจ่อย โอ้ยแม่ง
หลัง
นะ
เดี๋ยวพี่ดูหลังฮะ ว่าใครเข้ามาหาลิง
ลิงเนี่ยพี่มีแต่ลิงเนี่ยพี่
ลิงไอเต้ลิงลพบุรี
นี่ไง
เฮ้ยเอ็ง เอ้ยทำไมอยู่ๆมี เอ็ม พี ห้า วะทำไมมี เอ็ม พี ห้า วะอันนี้พี่สงสัยพี่ไม่ได้เล่นมานานเป็นปีเลยเนี่ยเดี๋ยวมันเป็นมันอัปเดตเหรอ Left โฟร์ Dead อะ ใช่ปะ
แต่แพทเดอะลาสแตนก็นั่นแหละ
มีหอบมีหอบมีหอบ
มันอัปเดตใช่ปะเพราะปกติพี่เล่นแต่ก่อนนู่นเลยไม่ไม่ค่อยจะเจอเลยนะ เอ็ม พี ห้า นอกจากจะใส่ เซต command ในเนี้ยแต่เนี้ยคือไม่ได้แตะไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคือมันมีเอให้เลย
มันมีนานแล้วพี่มันมีนานแล้วพี่เป็นของดรอป
Smoke around these parts.
ใช่ใช่แต่ครั้งนั้นนะแต่ไม่ได้ใส่ command เลยนะมันต้องใส่ command นะแต่อันนี้คือไม่ได้ใส่อะไรเลยคือมันมาเลย จูลูก อุ้ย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 แป๊บซี่
นี่แป๊บซี่ฟักยูฟักยูใครปลา
ไม่มีใครปาตัวละ ไอ้ปีเตอร์มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
เฮ้ยช่วยโอ้ reloading
จูลูก
ปิดปิดมันอยู่ข้างบนไอ้ปักน้ำปิดมันอยู่ข้างบนไอ้ไอ้ตัวพ่น
อ๋อยิงกันเองแล้วยิงกันเองแล้วยิงกันเองแล้วลิกใจเย็นก่อน <laughs> ใจเย็นใจเย็นต้องเคลียร์ให้หมดก่อนนะไอเรียนึงอะ
บนก็ไม่ต่างกันพี่ข้างบน
อย่ามันดังนะไข่ลั่นนี่ตบหัวนะ
อย่ายิง อย่ายิงรถอย่ายิงรถอย่ายิงรถ อย่ายิงรถ
โอ้
อย่าเอออย่าเออวิทวิท
หลัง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 
วิท ไอ้ไอ้ไอ้ชีวิตชีวิต ระวังระวังอีวิทมาอีวิทมาพี่อีวิทอีวิทอยู่
เฮ้ยวิทย์ งานเข้าแล้วอ๋อโดนลูกหลงโดนลูกหลง
แถวนี้แหละมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอามตองอามตอง
เฮ้ยเฮ้ยอาร์มทองคุณอาร์มทอง
เฮ้ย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  ไอ้เหี้ยไป
เฮ้ยอาร์มทองแม่งพุ่งเข้ามาเลย
บางทีมันบง
อ๋อติดรั้วเนี่ย
เอ้ยภูมิขวางเยี่ยวตัดหน้าเยี่ยว
โอ้กูโดนอีกแล้วกูโดนแล้วข้างหลังอีก
ดีเซอร์พอครับวงวง ด้วยพลังของกระสุน infinity
ทำไมลูกซองบางนะมันก็ว่าววะ
เฮ้ยมานะ กองกองตึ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 ง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะเอา
เฮ้ยภูมิขวางทำไมเนี่ย
วัดวัด
อ้าวโดนภูมิสองเม็ด จุลูก
เล่น super shotgun ละวงวงละ super shotgun ละวงวง ออกไปวง โดนเลยอ่ะ
อืม โมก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 อืม เฮ้ยเฮ้ยเสียง
ไปไปแบบ
เสียงลิงเสียงลิงลพบุรีเสียงลิงลพบุรี
ไทยละวันไทยละวันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไทยละวันเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยภูมิตัดหน้าอีกแล้วเหรอ
เอ้ยพี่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 ผมไม่ได้ตัดหน้าพี่
ไอ้ลิงตัดหน้าลืมไปสงสารลิงว่ะลิงมันตัวรับ damage ชั้นเยี่ยมเลย
อ๋อมัน เฮ้ยมีดนี่ว่ะ เฮ้ยเพื่อนมีฮอปเพื่อนมีฮอป
เฮ้ยอย่านะใจเย็นนะใจเย็นนะยากนะระดับยากนะ
เฮ้ยเพื่อนมีฮอปว่ะ
เฮ้ยระวังหลังมันจะจ้องมันใช่เจียวไอ้ภูมิหลังหลังหลัง
เฮ้ย
ไอ้สมองปังปังโอ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยดาวดาวดาว
เอ้ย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 เดี๋ยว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 เฮ้ย คว้าระเบิดไปแล้วคว้าระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยมันตีแรงเนาะ
เข้ามาเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวดูหลังให้เดี๋ยวดูหลังให้ เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เฮ้ยบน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  บนบนหัวบนหัวเฮ้ยเพื่อนเพื่อนมีฮอปป่ะดูดิเพื่อนมีฮอป
โอ้ยเหี้ยไปคนเร็วเลยไปเลยวิ่งเลย
มาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
วิ่งไปไหนอ๋อโอเค
Spitter Spitter
มา
พูมาพูมาพูมาให้ไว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 
แบบแบบกำลังวิ่งอยู่มีฮอปมีฮอป เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยแม่งวอวอซิน
มีฮอปเฮ้ย
ไอ้ ไอ้เหี้ย
โหลดโหลดโหลด
เฮ้ยวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ละเอาอะไรเอาอะไรป่าป่าไอ้พวกเชนีดี
จุลูก
ไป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 เฮ้ยโดดเร็วจัง
ไปโอ้ยเชี่ยหลังโอ้ข้างหน้ามา
เฮ้ยเพื่อนมึงโดดเร็วจังเฮ้ยเฮ้ยมึงรีบเหรอเฮ้ยมึงรีบเหรอเพื่อนมึงรีบเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดฟักจูฟักจู
ไอ้ที่
Let's go let's go let's go อู้
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งรีบเกิน
โอ้ยค่าค่าโคตรน้อยเลย แป๊บแป๊บคอเนี่ย
เดี๋ยวไปเคลียร์เพจก่อนก็ได้
โอเคมาไปปืนแล้วอ่ะ
ปืนเคาน์เตอร์
เฮ้ยปืนไม่ ปืนเคาน์ต้า มาให้หมด
เคลียร์ซ้ายเคลียร์ขวาไปลุย โอ้ โหไอ้เหี้ย นึกว่าจะดูหลัง จุลูก
พี่ใหญ่ยิง
มันออกไปแต่ขอบฟ้า
แต่เมื่อลูกจ้างพม่าแม่เก่า
ไอ้พี่พี่พี่มันตั้งมันตั้งยิงไงงั้นนะพี่
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้ซีวอล์ก
เออ
กี้
จุลูก
จ็อกกี้ซีวอล์กใส่เฮ้ย
เย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยไอโอ้โอ้ไปหลบมุมเลย
บูมเมอร์บูมเมอร์บูม
มิดมิดโอ้
หลบมุม หลบมุม อ้าว เชียละ
ตาย
ช่วยลิกช่วยลิกช่วยลิก
ตายตาย
อ่
โอ้ย
ตาย
า ใครลั่นกระสุนไปวะ
มีเครื่องกระตุ้นไข่ไหม
นั่นน่ะอุ้มศพเลยเนาะ
มึงส่งไปทำอะไร
โอ้ไปปั๊มขายหมด
มวบมวบ เอ้ย ผมย้ายพี่พี่มีเปิดเอามา
ไม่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 เอ็งเก็บเองเลย
ไปกีบอมเบอร์อ่ะ
จุลูกพี่กี่ลูกอะ
พี่พี่พี่ไปทางลัดเลยเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ไป
เฮ้ยตึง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  เฮ้ยเอเคมา
ไม่ตายแล้ว
แต่จริงๆเป็น
ทำไมมันโหลดช้าจังวะ
เฮ้ย
เฮ้ยอาร์มตอง
โอ้มาได้ไงวะ
อาร์มตองมาจากไหน
เฮ้ยตรงนี้มีทางผ่านอะดิ นั่นไงจริงด้วยตรงนี้มีทางผ่าน
โอ
เรียบร้อย้โดนอาร์มตอง้
โอ โอ้ไทเลอร์วันไทเลอร์โอ้กูจะตายอีก
อ๋อยิงกูทำไม
เออ
กูกูสติดีสุดแล้วนะธรรมดาเล่นเกมนี้
สติดีในคนสติดีแค่คนเดียวที่เหลือสติเหี้ยหมด
เช็คเช็คเช็ค
พี่ถามพี่เฮ้ยแทงแทงแทง
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาร์มอาร์มอาร์มตองอาร์มตอง
เอ้ย แม่งล็อกกูอะล็อกกูล็อกกู อู้ล็อกไอ้ภูมิ
ล็อกผมล็อกผมผม
ตาย
หิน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 
ตายตาย
เอ้ย
ตายมันตายมันไม่ตายมันไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยช่วยลิกช่วยลิกให้ไวให้ไว
โอ้ ถอยโหลดโหลด
ตาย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 โอ้ สงสารไอ้ลิกว่ะอาลิก
ให้ภูมิก่อนไอ้ภูมิมันแก
เอ้ยภูมิไอ้ภูมิเฮ้ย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 
เร็วเร็วร้ายเร็วร้ายกว่าเดิมอีก
ไอ้เอ
เร็วร้าย้
ยยิงก่อนยิงก่อน
เฮ้ย
เยอะเยอะเยอะไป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 
เออไปเออไปจะตายจะตายตาย
ไอ้เหี้ย
ตายตายตายมึง ตายมึงเอาเอาของเอาของกันมาเอายากัน
ไอ้ตรงนี้มียานะตรงนี้มียานะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดเอ้ยเอ้ยเอ้ยกูรู้แล้วตัวเหี้ยอะไรอืม
ลูกลูกลูกคำลูก
ลวนลามนี่คูกลัว
ไม่ต้องถามลุงลาพี่ครูปั๊บไปเลย เดี๋ยวไปยาวๆวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆ
เออ แล้วภูมิยิงแบบพีบีด้วยนะ อามตองอามตองอามตอง
ตองมาอามตองมา
อามตองอามตองอามตอง
อามตองอามตองอามตอง
เอ้ย ยิงยิงให้ยิงให้มันหมดเวฟก่อน ไปไหนไม่ได้ อ้าลูกหมด
อามตองอามตองอามตอง
จูลูก
เฮ้ยไฮโลวันไฮโล
ยังไงอะ
เอ้ย
วันไฮโลวันไฮโลวัน
ไอ้เชี่ยแม่งตบกูเพลินเลย
โอ้ยไฮโลวันไฮโลวันไฮโลวัน
เอ้ย
ไฮโลวัน
ไอ้เชี่ยแม่งผีตบเพลินเลย จูลูก
เฮ้ย
จูลูก
ขอเวลาลิกแป๊บนึงกันลิงให้หน่อย
เอ้ยไอ้ภูมิวิ่งตัดหน้าอีกแล้ว
ไอ้พวกกันกันกันหน่อยกันหน่อยกันกันลิงหน่อยกันลิงหน่อย
กันลิงกันลิงพร้อมแล้ว
เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์ปืนเลยเคลียร์ทุกอย่างเลย ตามเลยวิ่งตามเลยวิ่งตาม เลย
Let's go
ระวังด้วยนะมันจะมีจุดหนึ่งที่ Smoker มันชอบอยู่อะยิงด้วย
ใช่
เฮ้ยปิดปิดปิด
เก็บให้แล้วเก็บให้แล้ว
ปิดมา
นี่พี่ต้องเล่น sniper ตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย
ระวังระวัง
เฮ้ยไอ้พุ่ม
เฮ้ยมันสมุก
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บให้แล้วอ่า
เฮ้ย
Charger Charger อยู่นะ
อ่ะใช่ทัชเชอร์
ข้างบนข้างบนระวัง หัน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  Hunter Hunter
เอ้ยเอ้
ข้างหลังหลัง
ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยภูมิล่วงภูมิล่วงเดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
โอ้โห
เยอะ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 
แม่งจะ ไอ้ภูมิก็จะตกกูก็จะเดทต่างคนต่างชิบหายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย
Speed speed speed
ของเวลา
เฮ้ย เฮ้ย
speed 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 น้ำโคกน้ำโคกโอ้ อ้าล่วง เอ้ยเชี่ย มันมี wave มันอยู่มันมี wave มันอยู่
ดึงให้อยู่ดึงให้อยู่ดึงให้อยู่ไอ้ภูมิจัดการ
ไอเชี่ยหน้ากูขาวแล้วอะ
ข้างบนข้างบน
ไอเชี่ย
โดนโดนโดน
ตั้งใหญ่ มีกระสุนข้างล่างมีอย่าเก็บนะเว้ยอย่าเก็บนะเว้ยเก็บตายนะไอ้เหี้ย
หายนะเข้ามา
ถือเลื่อยรอละเดี๋ยวเบิร์นมาละ
เอ้ย โอ้ช้ามากเลยกูวิ่งช้ามากเลยเอ้ยกูจะตาย
เลื่อยถือเลื่อย ได้ละเสร็จลิกละไปแล้วไอ้เชี่ยวิ่งแล้ว
ลิกลิกลิก
เฮ้ย เออ <laughs> จ็อกกี้ตายคนเลื่อย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดติด มุมอับปีมาก
เฮ้ยปิดประตูเฮ้ยปิดประตูเปิดเปิดเปิด
ปูมลิกเฮล
เข้ามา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 
เฮล
พี่ลุกวนกันเรียงคนเลยพี่
เปิดประตู <laughs> ปิด <laughs> เอ้ย
หาปืนกระบอกใหม่ใช้ได้เลย
โอ้ขอย่าหน่อย